ยี่สิบเจ็ด วันหลังได้รับการพักโทษ ทักษิณชินวัตรเลือกที่แรกคือการกลับบ้านเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ และไม่ใช่ไปแบบเงียบๆ แต่เปิดเผยและเปิดตัวให้ผู้คนเข้าพบ ไม่แปลกที่จะมีคนตระกูลชินวัตรรอรับ แต่น่าสังเกตว่ามีทั้งนักการเมืองและข้าราชการคอยให้ข้อมูลตามจุดที่ทักษิณไปด้วย อย่างสวก้องพิชัยเลิศพงษ์อดิศร นายกอบจเชียงใหม่ที่ได้รับแรงหนุนจากทักษิณโดยตรงและยังมีข้าราชการคอยให้ข้อมูลด้วย
แม่แตงช่วงฤดูฝนไปเก็บไว้ที่แม่งัด
ไม่เพียงเท่านั้น
ก็จะปล่อยมาแต่นี้จากตัวน้ำเนี่ย
ยังมีบุคคลระดับรัฐมนตรีต่างพรรคอย่างร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
จะมีระบบท่อที่เราวางเติมไปกับตัวคลอง
รัฐมนตรีโควต้าพลังประชารัฐรวมอยู่ด้วย
เพิ่มต้นทุนก็เอาที่เหลือเนี่ยไปดูแล
ภาพครั้งนี้จึงไม่ต่างจากผู้นำประเทศที่ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์
ก็จะทำให้
ตาดูดาวเท้าติดดินหนึ่งในสโลแกนยุคไทยรักไทย และเป็นชื่อหนังสือชีวประวัติของทักษิณ คำนี้สะท้อนสไตล์อดีตนายกที่มีจุดเด่นเรื่องวิสัยทัศน์ แต่ไม่ลืมลดกำแพงให้คนรากหญ้าได้เข้าถึงด้วย การกลับมาครั้งนี้จึงไม่ต่างจากการป่าวประกาศว่าชายคนนี้ได้กลับมายังพื้นที่ของตัวเอง แต่การเมืองสไตล์ทักษิณจะเรียกคืนความนิยมให้เพื่อไทยได้หรือไม่ ในเมื่อสนามการเมืองไม่ได้มีแต่ชื่อทักษิณในแบบเดิม